ฮะ
มันจะเหมือนมะเขือยาวแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่
อะไรนะ
บวบ
มันใช่บวบเหรอ
บวบ
นี่เห็นบ่นี่อันไหนมา
พ่อว่ามะเขือยาวนะ
บวบ
แต่ว่าพ่อว่าเป็นมะเขือยาวแน่ๆไม่ใช่ ไม่ใช่บวบหรอก
บว บ
บวบมันต้องมีเหลี่ยมดิ
มะเขือมันใครเป็นต้นแบบนี้มะเขือยาว
ฮะ
มะเขือยาวมันไม่ได้เป็นต้นแบบนี้
ใช่บ่
อันนี้มันบวบ
บวบมันต้องเป็นเหลี่ยมนะแม่นะ
อันนั้นมันบวมเหลี่ยม อันนี้มันไม่ใช่บวบเหลี่ยมแหม
ฮะ และ
กับบ่แม่นบวบเหลี่ยมมันก็มีบวบเหลี่ยมกับบวบกลมแหมบวบ
มะเขือยาวที่ไหนมันจะยาวเท่านี้
อันลูกลูกเดียวเนี่ยกินไม่หมดเลยแต่กินได้ทั้งบ้านเลยเลยนี่
เหลี่ยมบวบยาวแหม
ถ้าขนาดนี้นี่
บวบ
ใช่เหรอ
บวบ
พี่น้องครับ มาพอมาพอหมอลำเดชซะหน่อยว่าบักเขือเหย้าว่าว่าเขือ เพิ่นเพิ่นว่าบวบ มันแม่นบ่เหรอมีผู้ใดฮู้บ่นี่ แต่ว่าผมว่ามะเขือยาวแล้วนี่ แต่ว่าหมอลำสิริพรว่าบวบว่าซานพี่น้องเอ้ย
บวบ
ผู้หนึ่งว่าบวบผู้หนึ่งว่ามะเขือยาว
บวบ นี่ได้ถามแม่แล้วเบิ่งจิล่ะนี่.